สวัสดีค่ะวันนี้น้องซิงเกิลหนูเรียนทำวันนี้จะไปกิน ปุกโร่นะคะขนมปุกโร่ แกะ จากเซเว่นมึงได้เมื่อกี้ ซ้อน
แยก
อ่า เออ เจ็บ ว้า น่ากินมาก
เอาโครงไก่
อืมอร่อย
ในตู้เย็นนะสับให้ผมหน่อย
อื
ใส่กระมังใส่ถ้วยมาหน่อย
ม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งเลยตั้งเลย
ต้องผอมช็อกโกแลตด้วย ไม่ลง
เยอะเรา
บอกเลยค่ะว่า
โลกสองชิ้นมันกินหมดเลย
ไม่ใช่จู้อยู่ทำไมไม่ใช่วะ ผมสีแดง
เนื้อหมูจะเข้าเอง
แดงน้ำตาล แดงสี ดูในกล้องมันผมสีแดง อร่อยมาก
นะ
ดูดู ไม่มีช็อกโกแลตตรงไหนอะเอาปากกามาวง ขอเยอะมาก เต็มเต็มปากเต็มคำ
รับมาดู
เอาไปเลยเอากระดูก เอากระดูกตรงนี้มันออก เอาเออที่มันเป็นตัววีอ่ะตัดออกแล้วมันสีแทง ที่มันแหลมๆขึ้นมากระเถินน่ะ
เอาช่วงมาตกมุกด้วย
เกิน ตาละสิบได้ไหม
แมวป้อนลูกเลย
เออ
พวกมัน หมูมาเอา
กันหมดแล้วค่ะ สวย อร่อย อืม พอเถอะ เมื่อกี้ขอโทษด้วย พอถอดเสื้อ ตรงนั้นน่ะยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้
ตัววีอ่ะ ตัดได้เลยตัดเป็นชิ้นได้เลย
อร่อยมาก
รับเลย ขับแล้วมาวางในไส้หมู
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วย